สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะค่ะคลิปนี้เนาะจะมาสอนวิธีการหารยาวนะคะ กรณีที่หารแล้วเนี่ยเลขไม่ลงตัวนะ ก็คือคำตอบเนี่ยมันจะตอบออกมาเป็นจุดทศนิยมนะคะ เดี๋ยวมาดูกันนะ ถ้ากรณีที่เราเนี่ยเจอเลขที่หารแล้วไม่ลงตัวจะทำอย่างไรนะคะ ก็ใช้วิธีการเดิมเหมือนกับการหารยาวปกติเลยนะคะก่อนอื่นก็สร้างบ้านให้เขาก่อนเนาะนำตัวตั้งนะคะมาไว้ในบ้านนะก็คือ 5,229 แล้วนำตัวหารเนี่ยมาไว้ด้านนอกนะคะ 84 แบบนี้ จากนั้นนะคะทำการหารปกติเลยก็คือหารจากตัวด้านหน้าไปตัวด้านหลังเนาะเราก็มาดูซิว่า 84 นะคะคูณอะไรได้ 5 มีไหมไม่มีก็ขยับมาเรื่อยๆ 84 คูณอะไรได้ 52 มีไหมคะยังไม่มีเนาะเพราะว่ายังมีค่าน้อยกว่า 84 ใช่ไหมเราก็ขยับมาเรื่อยๆ 84 นะคะคูณอะไรถึงจะได้ 522เราก็ลองเอา 84 นะคะมาคูณดูเนาะใช้เทคนิคเดิมนะคะก็คือการคาดคะเนเนาะ ลองท่องแม่สคูณแม่8ซิว่า 8 อะไรได้ 52 8 5 40 8 6 48 8 7 56 ใช่ไหมคะ ลองเอา 84 คูณ 6 ดูซิงั้นนะลองคูณ 6 ดูนะคะ เพราะว่า8 6 48 ใช่ไหมลองคูณ 6 ดูนะคะว่าจะเกิน 522 ไหม6 1 6 6 2 12 6 3 8 6 4 24 ใส่ 4 ทด 2 6 8 48 48 49 50เกินไหมคะไม่เกินใช่ไหมคะไม่เกินเพราะฉะนั้นเราก็เอา 84 คูณ 6 ใช่ไหมใส่ตัวเลขข้างบนเลยคูณ 6 ได้ 504 เนาะได้ 504 คราวนี้ทำไงต่อคะเหมือนเดิมนะคะนำมาลบกันนำ522เนี่ยลบกับ504นะคะ2ลบ4ไม่ได้ยืมอันนี้มา1ก็เป็น12ลบ4ตรงนี้ก็เหลือ8อันนี้ถูกยืมไปใช่ไหมก็ ตัวนี้ก็เหลือ1นะคะ1ลบ0ก็เหลือ1เนาะ ก็ลบออกมาแล้วนะคะได้18ใช่ไหมคะพอได้18ตรงนี้เสร็จปุ๊บทำไงคะให้ชักตัวถัดไปลงมาชักตัวถัดไปลงมาก็คือ9นั่นเองเนาะ มาดูซิว่า84นะคะคูณอะไรถึงจะได้189ทำเหมือนเดิมเนาะลองท่องแม่8 8อะไรได้18 8 1 8 8 2 16ใช่ไหมก็ลองเอา84คูณ2ดูนะคะ เอา 84 คูณ 2 4 1 4 4 2 8 8 1 8 8 2 16อ่ะ ถ้าคูณ 3ล่ะคะ คูณ 3 จะเกินไหม ถ้าเป็น 84 คูณ 3 นะคะ ก็ ถ้าเอา 8 เนี่ยมาคูณ 3 8 1 8 8 2 16 8 3 24 ใช่ไหมมันก็เกินอยู่แล้วนะคะ ไม่ต้องลองก็ได้นะ หรือถ้าใครไม่ชัวร์ก็ลองก็ได้ แต่ถ้าเราท่องอย่างเงี้ย เราจะรู้อยู่แล้วว่าเขาจะเกินนะ เพราะฉะนั้นเราก็เอา 84 เนี่ย คูณกับ 2 ถูกไหมคะ ก็ใส่คำตอบข้างบน คูณ 2 ได้เท่าไหร่คะ 168 แบบนี้ถูกไหมคะ เหมือนเดิมนะคะ เอามาลบกันนะคะ ก็เอา 189 ลบกับ 168 นะคะ 9 ลบ 8 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 1 ใช่ไหม 8 ลบ 6 เหลือ 2 คราวนี้นะคะทำไงต่อเราเหลือเศษ 21 ใช่ไหมคะ เหลือเศษ 21 เราจะตอบว่าข้อนี้ตอบ 62 เหลือเศษ 21 ก็ได้นะคะ หรือเราจะไปต่อตอบให้เป็นจุดทศนิยมก็ได้เนาะคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวจะพาไปต่อกันนะคะ ทำไงนะคะ 84 คูณอะไรได้ 21 ไม่มีถูกไหมคะ ให้เรานะคะ ถ้ามันเหลือเศษตรงนี้เสร็จปุ๊บแล้วมันตัวเลขเนี่ยมันไม่มีให้ชักลงมาแล้วนะคะ ให้เราเติมจุดด้านบนแบบนี้นะคะ แล้วใส่0นะคะ แล้วใส่0แล้วเราก็เอา0ที่เราใส่ตรงนี้ชักลงมาข้างล่างแบบนี้ นะคะ แล้วเราก็มาดูซิว่า 84 นะคะ คูณอะไรได้ 210 นะเหมือนเดิมลองท่องแม่8สิ8 1 8 8 2 16 8 3 24 ก็ต้องใช้ 2 ถูกไหมคะ ถ้าใช้ 3 เนี่ย ตรงนี้มันเป็น 24 มันก็จะประมาณ 240 ซึ่งมันเกินเนาะ เราก็ใช้แม่ 2 เหมือนเดิม นะคะ แม่ 2 ได้ 168แล้วก็ทำการลบกันนะคะทำการลบกัน ตรงนี้ก็เหลือ 10 ลบ 8 เหลือ 2 นี่ถูกยืมไปเหลือ 0 นี่มันก็เป็น 10 ก็เป็น 10 ลบ 6 เหลือ 4 อันนี้ถูกยืมไปก็เหลือโอเค ก็เหลือ 1 1 ลบ 1 เหลือ 0 นะคะ 84 นะคะ 42 มันไม่มีใช่ไหม ถ้ามันยังไม่จบก็ให้เติม 0 ไปเรื่อยๆนะคะ เติม 0 แล้วก็ชักลงมาเนาะ ชักลงมาแบบนี้มาดูซิ 84 อะไรได้ 42 คูณอะไรได้ 42 นะคะ ลองท่องแม่ 8 ดู 8 1 8 8 2 16 8 3 24 8 4 32 8 5 40 8 6 48ใช่ไหมก็ลองเอามาคูณ5ดูนะคะเพราะว่า85เนี่ยมันอยู่ที่40เนาะเรามาคูณ5ดูอ่ะ84คูณ5นะคะ5 1 5 5 2 5 4 20ใส่0ทด2 8 5 40บวกอีก2ก็เป็น42นะคะอ่ะ พอดีเลยถูกไหมคะก็84คูณ5เนาะเราก็ใส่ตรงนี้ไปเลย84คูณ5นะคะได้อยู่ที่420ลบกันก็เหลือ0 0นะ เพราะฉะนั้นข้อนี้นะคะก็จะตอบอยู่ที่ 62.25 นั่นเองนะคะตอบเป็นจุดทศนิยมเนาะก็จะได้ทศนิยม2ตำแหน่งตามนี้เลยนะคะอ่ะเป็นไง คะการหารเลขที่ไม่ลงตัวนะคะมันก็ใช้หลักพื้นฐานของการหารเลขปกติอะค่ะเพียงแต่ว่าถ้ามันยังมีเศษต่อเนาะให้เราเติมจุดแล้วก็ใส่ศูนย์นะคะแล้วก็ชักลงมาเนาะโอเคค่ะก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยให้กับเพื่อนๆทุกคนนะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังจนจบคลิปค่ะบ๊ายบาย